แท้กับไม่แท้เนี่ยพอเข้าใจแล้วว่าธรรมแท้เนี่ยมันทำให้เราพ้นทุกข์ผมต้องไปผลักไสธรรมไม่แท้ไหมครับพระอาจารย์
อย่าไปเรียก <laughs> อย่าไปเรียกว่าทำไม่แท้เลยเอาเปลี่ยนคำใหม่ดีกว่าไม่งั้นก็วุ่นวายกันกับคำแท้แท้ไม่แท้มันไม่มีแท้มีไม่แท้อะไรสักอย่างหรอก
ขอเข้ามาครับ ขอเข้ามาครับอาจจะเป็นธรรม
อย่างพูดให้มันชัดกว่านั้นให้คนเขารู้เรื่องชัดๆไปเลย อารมณ์ทั้งหลายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
พูดทำไมมันเป็นธรรมพูดให้มันยากทำไม ธรรมะไปพูดให้มันยากคนก็เลยมาหลงอยู่ในภาษาสมมุติเนี่ย พูดธรรมะพูดให้มันตรงลงไปเลยพูดเรื่องอะไรอ่ะ ความคิด มโนภาพอารมณ์ความจำอาการรู้เนี่ยชี้ลงไปอย่างนี้สิให้คนได้เห็นง่ายๆสิเขาจะได้เข้าใจบรรลุธรรมได้ง่ายๆเนี่ยพูดว่าบรรลุธรรมเนี่ยจะได้รู้จักจิตตัวเองสักทีนั่นเอง เนี่ยพระอาจารย์จึงมาเปลี่ยนใหม่เป็นวิชารู้แจ้งจิต <laughs> ไม่ต้องไปพูดแล้วทำเทิมมันนะ นั่นเองนะแต่สุดท้ายก็พูดกับพุทธศาสนาพวกเรา พุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็ต้องใช้คำนี้ถูกไหมแต่ไม่อยากใช้พร่ำเพรื่อมันติดกันเหลือเกินติดในสมมุติเนี่ย สรุปแล้วก็คือว่า อาการปรุงแต่งนะไม่ว่าจะเป็นเสียงนี้มโนภาพอารมณ์เนี่ยบางคนเล่นกับความคิดนะ มันคิดมากจนนอนไม่หลับใช่ไหมพวกเราเคยเป็นไหมมันคิดจนเครียดจนตึงหัว จนเป็นไมเกรนจนนอนไม่หลับเป็นโรคเครียดโรคประสาทโรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อนแม้แต่เป็นโรคมะเร็งก็ดี พวกเราเล่นกับความคิดใช่ไหมพวกเราทำยังไงดีมันถึงจะไม่คิดบางคนก็ฆ่าตัวตายเลย <laughs> ถูกไหมมันเครียดมากไงมันคิดมากจนเครียดไงหาทางออกไม่ได้มันอยากหนีความคิดนั่นเองก็เลยทำลายร่างกายทิ้งนี่ซะเลย บางคนก็กินยานอนหลับใช่ไหม บางคนก็กินยา แก้โรคซึมเศร้าโรคก็เรียกว่ากินยาทำให้มันเกิดอาการง่วงนอนนั่นเอง โรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าโรคเกี่ยวกับ ประสาทแดกนั่นแหละโรคเกี่ยวกับความคิดที่เราเล่นกับความคิด พวกเราหนีโดยการกินยาใช่ไหมกินยานอนหลับกินยาซึมเศร้าเพราะมันจะทำให้เราง่วงเมื่อเราง่วงเบลอมันก็ไม่คิดถูกไหม พวกเราหนีจาก การปรุงแต่งด้วยวิธีนี้ใช่ไหมบางคนก็ไปเที่ยวกลางคืนใช่ไหม ไปเที่ยวณสถานที่ต่างๆใช่ไหม ไปผิดลูกผิดเมียใช่ไหมไปเสพต่างๆโอ้ยมีเรื่องให้เสพเพียบเลยเพื่อจะได้หนีความคิดถูกไหม พวกเราว่าความคิดมันมีตัวตนไหม บอกให้มันหยุดได้ไหมให้เจ้าความคิดเลยจะหยุดเดี๋ยวนี้บอกได้ไหม บอกไม่ได้เนาะทำไมบอกไม่ได้อ่ะ ไหนอธิบายหน่อยทำไมบอกไม่ได้ ก็มันบังคับไม่ได้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราถูกไหม พวกเราขาดปัญญาแค่นั้นแหละ เพราะงั้นนี่ถ้าพวกเราได้ฟัง วิชารู้แจ้งจิตที่พระอาจารย์พูดในเพจพ้นทุกข์ได้พอรู้ฟังมากๆผู้ที่ปัญญาน้อยทั้งหลายต้องฟังมากๆนะพวกเราขาดแค่ปัญญา ถ้าพวกเราจะพ้นจากทุกอย่างได้โดยง่าย อุปมาแบบนี้ ถ้าลมพัดมานี่พวกเราต้องทำอะไรกับลมไหม ว่าฉันเกลียดลมไม่อยากให้ลมพัดร้องไห้งากๆหรือว่าเราจะ ทำยังไงดีเราต้องกอดรัดมันไว้หรือว่าผลักไสมันไปไหมลมเนี่ย หรือเราไม่ต้องทำอะไร เราไม่ต้องทำอะไรถูกไหมเวลาลมมันพัดมาอ้าว แล้วความคิดล่ะ เวลาความคิดมันเกิดเราต้องทำอะไรไหม ทำไมต้องไปทำอะไรกับความคิดด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราไปทำอะไรกับการปรุงแต่ง นั่นหมายความว่าเราได้เกาะได้ยึดอาการนั้นเรียบร้อยเพราะเหตุใด เพราะเราเห็นว่าอาการนั้นมีตัวมีตนถูกไหม พระอาจารย์ถามหน่อยความคิดที่มันพูดอยู่ในใจหรือเสียงที่อ้าปากเปล่งออกมาเนี่ย มันเอาใส่ในถุงปั้นเป็นก้อนมาให้พระอาจารย์หน่อยได้ไหม พระอาจารย์จะได้เอาไปปลูกต้นไม้ มันไม่มีตัวตนถูกไหม นี่แหละคือการให้ปัญญา พวกเราเคยเห็นคลื่นในทะเลไหม พวกเราต้องไปด่าทะเลไหมหรือพวกเราต้องเอาไม้ไปตีน้ำทะเลให้มันตื่นไหม เฮ้ยแกตื่นได้แล้วแกหยุดมีคลื่นเดี๋ยวนี้ เราต้องไปทำแบบนั้นไหม หรือว่าเราแค่เข้าใจเขา เห็นว่าเขาไม่ใช่เรา ถูกไหม มีแต่พี่บ้าแค่นั้นแหละไปทุกข์กับคลื่นนะถูกไหม เห็นกองไฟมันร้อนกองอยู่ตอนหน้า พวกเราต้องทำยังไงกับกองไฟนั้นต้องกระโดดเข้าไปแล้วก็บ่นว่าทำยังไงไฟนี้มันถึงจะไม่ร้อนเนี่ย มีแต่พี่บ้าแค่นั้นไฟที่ไหนไม่ร้อนหรอก เราก็อยากเข้าไปในกองไฟนั้นสิ รู้ไหมว่ากองไฟมันก็เป็นของมันอยู่แบบนั้นแหละ เราเป็นแต่เพียงผู้ที่เห็นว่าอ๋อเขาเป็นของเขาอยู่แบบนั้น ธรรมชาติเขาเป็นแบบนั้น ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ถูกไหม ความคิดก็เช่นเดียวกันอารมณ์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน อารมณ์สุขทำไมอยากได้ทำไมกอดมันดีจังเลยฉันสุขฉันมีความสุขมีแต่ฉันทั้งนั้นเลย เมื่อมีเราไปเสวย อารมณ์สุข ก็มีเราไปเสวยอารมณ์ทุกข์ เวลาเราคิดแต่เรื่องดีๆพวกเราลองหัดคิดเรื่องดีๆบ้างนะ คิดสมมติว่าคิดว่า สมมตินะคิดว่าโอ้ย แม่ แม่เรามาหาแม่เราโอ้ยแข็งแรงดีจังพ่อแข็งแรงดีจังโอ้ยอยาก พาพ่อพาแม่ ไปเล่นน้ำทะเลอีกรอบเนี่ยเดี๋ยวพาพ่อแม่ไปเล่นน้ำทะเลโอ้ยคงจะมีความสุขลองคิดแบบนี้ดูสิแล้วความคิดที่เราคิดไม่ดีมันจะหายไป พอเราลืมความคิดด้านดีสักพักหนึ่งความคิดด้านไม่ดีจะโผล่จะขึ้นมาสรุปแล้วเราเล่นความคิดแบบบวกหรือเล่นความคิดแบบลบ เราเล่นอยู่กับมันทั้งสิ้นเลย พวกเราเห็นไหมว่า ธรรมชาติปรุงแต่ง เขาเป็นของเขาอยู่แบบนั้น เอาเป็นว่า อธิบายแบบนี้พวกเราไม่มีวันที่จะเคลียร์ได้โดยง่ายหรอกอธิบายให้ชัดกว่านี้ พวกเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้เลย พวกเราไม่ใช่มนุษย์ เสียงที่พูดอยู่นี้ไม่ได้มีอยู่จริง พวกเราคือธาตุชีวิต ที่ไม่ได้มีรูปร่าง ว่างเปล่าใส บริสุทธิ์มากๆ พวกเราไม่ใช่มนุษย์นะ พวกเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้เลย ขันธ์ห้านี้ไม่มีตัวตนอยู่จริงหรอก ทุกอย่างมีขึ้นมาเพราะเสียงนี่แหละสร้างขึ้นมา แต่เสียงนี้ก็จับต้องไม่ได้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยพยายามจับมันมันก็ไม่ได้อะไรสักที เมื่อมันไม่ใช่เราเราก็ไม่โง่ยึดมัน ไอ้เสียงเอ๋ยไอ้ความคิดเอ๋ยนับแต่นี้ข้ากับแกกับข้าขาดกัน ข้าจะไม่แม้แต่จะอาศัยแก จบ แม้แต่ที่รู้อยู่นี้ ข้าก็จะไม่โง่ยึด ว่าข้ากำลังรู้ เรื่องของแกแกรู้อะไรก็เรื่องของแกพอเสียงมากระทบมันก็รู้ทันทีหมาเห่าเงี้ยมันรู้ปั๊บเลยนะ เห็นไหม เห็นได้ไหมเห็นได้เมื่อไหร่อ้าวมันไม่ใช่เรารู้ดิมันรู้ของมันเอง มันจะด่าตัวเองเลยโง่เอ้ยทำไมเรามันโง่แบบนี้มันจะด่าแบบนี้นะ มันไม่มีเราเลยเราไปโง่อาศัยมันทำไม เมื่อเราเห็นว่ามันไม่มีอะไรเป็นเรามันก็ไม่มีอะไรให้อาศัย แล้วมันจะเอาอะไรไปเกิด แม้แต่เราผู้พูดนี้ก็ไม่มี เราคือธาตุชีวิตที่บริสุทธิ์นะ เราอย่าเป็นคนเลยอย่าไปเป็นอะไรเลย นั่นแหละมันไม่ทุกข์มันไม่เกิด แล้วความคิดทั้งหลายหรืออารมณ์ทั้งหลายจะสลายไปหมดเกลี้ยงเลย ทำยังไงก็ไม่ทุกข์อีกแล้วทำยังไงก็ไม่เกิดอีกแล้ว มันพ้นทุกข์ด้วยปัญญา มันรู้แจ้งทุกอย่างด้วยปัญญานะ พระอาจารย์จะพยายามไม่อธิบายแบบ คำถามคำตอบแบบที่มันไม่ทำให้พวกเราจบโดยง่ายเดี๋ยวพวกเราก็ไปฝึกปฏิบัติอีกแล้วไม่เอา เอาแบบที่มันเป็นตัวปัญญาแท้ๆดีกว่า อ่ะมาคำถามต่อไป